อ่าเนี่ยพึ่งกับ ตรงอ่าพึ่งจากหลังแต่ปะเนียครับแต่พึ่งเลียงพึ่งเลียงอันนี้พึ่งเลียงอ๋อโอเคครับ ครับพี่น้องครับวันนี้น้องทูนกับจะมาแนะนำเรื่องการทำสมุนไพรไว้กินเอง เพื่อ ให้ไปในเราที่ว่าเคยเป็นปุ่มเป้นะครับกัดจมูกเอ่อนอนกลางคืนมีนอนกลน เดี๋ยวผมพาไปเล่ วิธีทำครับ ครับเราต้องเตรียมวัวเทียมเอาซูมเลยซูมวัวเทียมเนี้ยวัวเทียมโปกไอ้ตราดล้างให้เรียบร้อยซึ่งไปจังให้ได้สักสามขีด นะสามขีดซึ่งเดี๋ยวต้องเตรียมกับขวดโล อ่าขวดโลก็เราต้องล้างให้สะอาดเราเตรียมไว้ อ่าขวดโล ขวดโลตรงนี้น้ำผึ้งยวงของแต่ ต่อเดียวป้มปลายเล่รังมันว่าป้มจับมาจากตรงไหนต่อเดียวอ่าย่างจริงในรังมันนะแต่ว่าเนี่ยอย่าไปตามมันมันดีใจเอาเอากับตามกันเลย เรากำบ้านนี้บันเลงเลยเตว่าเตรียมลงไป โอ้เล่นโอ้โอ้โอ้เล่นเม็ดโอ้ยะเดี๋ยวพ้นนี่นี่ว่าเตรียมเล่นเม็ด อันนู้นไม่ต้อง เดี๋ยวเอา ทีนี้ก็เต้ไอ้ไอ้ ไอ้มัน ไอ้น้ำพึ่งยวงแต่เนี้ยลอย เอาซูมมาเลยมาใต้แก่ๆอีก เอ้ยไอ้เป็นน้องนี่กันจัดจัดเลยนี่ น้ำพึ่งยวงเตเลยเป็นน้องเออ ไอ้ยา เตเป็นเนี้ยเตลงไปเลย เตลงไป เตลงไปเตลงไปไอ้มัน ไอ้วัวเทียมมันลอยนะแต่ในวัวเทียมมันลอยแต่วัวเทียมมันลอยเรียกะ กระได วัวเทียมลอยพอวัวเทียมลอยกะ ซึ่งเราดองมันเนี่ยครับ อ่าเนี่ยวัวเทียมลอยเป็นเนี่ย เวลาปิดกว้าน ปิดไม่ต้องเรียดนะปิดไม่ต้องเรียด ปิดไม่ต้องเรียดแต่ใด เดี๋ยวแรกก่อนปิดไม่ต้องเรียดกับอ่า ปิดไม่ต้องเรียดปัญญาซึ่งก็ ดองไว้สัก หนึ่งอาทิตย์ ดองไว้สักหนึ่งอาทิตย์ทีนี้เคยตีว่า เมื่อเดี๋ยวผมบอกไป เอ่อตอนแรกนะครับว่าเคยตีว่ากัดจมูกเป็นปุ่มเป กลางคืนนอนกลุ้น นี่เลยตักมาพอได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ เราก็ตัก ตักมา อ่า ตักมาจิบ ตักมาตักมาจิบก็ได้หรือว่าหรือว่าจะตักมา ผสมกับน้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นมาหนึ่งแก้วเอาน้ำอุ่นมาหนึ่งแก้วซึ่งก็ ตักน้ำผึ้งยวงกับน้ำดองวัวเทียมเนี่ยกับลงไป สักหนึ่งโจนหนึ่งโจนแล้วผสมกันแล้วก็มึกก่อนนอนหรือมึกตอนเย็น พี่น้องครับ ตั้มเลว คลิปนี้มีประโยชน์แชร์ได้เลยรับรองว่าสุดยอดหนึ่งอาทิตย์ป้านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ป้านไปแล้วนะจะเปิดเลย ซึ่งก็ตัก ตักน้ำผึ้งมาหนึ่งจอน อ๋อชูมิดชูมิดชูมิดเนี่ยตักมาประมาณเนี้ย ซึ่งการน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนหนึ่งแก้ว ก็ก็ เจอใส่แล้วก็คนในข้าวกัน คนในข้าวกันเลย ถ้าหวายดีอันคือต้อง ต้องกินก่อนนอน กินก่อนนอนหรือว่ากินตอน ตอนหัวกำตอนหัวกำเลยเพราะว่า น้ำผึ้งน้ำผึ้งยวงน้ำผึ้งปลาที่เราจับมันเนี่ย น้ำผึ้งเนี่ยที่มันทำรังเองนี่ กับกระเทียมที่เราโปกเรียบร้อยแล้วนี่ภายใน หนึ่งอาทิตย์ที่เราดองมาไว้เนี่ย ทีนี้พอเรามาตักมาใส่มาโจนหนึ่ง โจนหนึ่งกับน้ำบุญ กับน้ำบุญหรือว่าน้ำร้อนเนี่ยถ้าเราได้กิน ก้นนอนวันละหนึ่งแก้วหรือว่า หรือว่า ตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นก็ได้ การใกล้ที่ว่าเป็นภูมิแพ้ หรือว่านอนกรนนั้น ลองตำเล่นะนี่ก็ตำกันไล่คนเลียว ผมก็ได้ต่อต่อมาแต่ตู้ต่อต่อมาก็บอกว่าก็ตำกินลองเล่ ซึ่งพอดีผมกลางคืนกันเนี่ย มี เรื่องกลุนแต่ซึ่งกับภูมิแพ้ก็เลย เลยตะลองตะลองตั้มก็เลยเห็นว่า มันก็น่าจะแนะนำเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆก็จะรีบตั้มนะ อ่ารสชาติกลมกลมสุดยอดครับ